สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอเริ่มต้นกันเลย ขอดูกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟกันก่อน ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มีไพ่ขึ้น Castle นะคะ มีพลังงาน Sundays Aura นะคะ แล้วก็เป็น Wings นะคะขึ้นมาเนาะ เอ่อ รูปแบบพลังงานความรู้สึกนะคะ มันว่าอยู่ในจุดที่คุณกำลังแบบให้ความสำคัญกับตัวเอง first priority นะคะ หรือแบบเราหันกลับมาแบบมีช่วงเวลาที่ให้กับตัวเองได้อย่างเต็มที่เนาะ ประมาณนี้ อ่า มันคิดว่าตอนนี้มันกำลังเหมือนกับเรากำลังทำอะไรเพื่อตัวเองอยู่ แล้วก็มันเหมือนเราต้องการในสิ่งต่างๆที่แบบมันเป็นเป้าหมายของตัวเราอะ แต่ณเวลานี้มันเข้าใจว่าคุณค่อนข้างจะ เอ่อ อยู่ในสเต็ปที่เหมือนกับทำเพื่อตัวเองมากยิ่งขึ้น คือก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองขนาดนี้ หรือว่าให้ความสำคัญกับตัวเองขนาดนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณหันกลับมาดูแลตัวเอง healing เยียวยา ดูแลความรู้สึก แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นด้วย มันว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็นพลังงานของการจัดสรร priority การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะคะ เอ่อ การงาน การเงิน ชีวิตอะไรต่างๆ มันเป็นทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเมื่อก่อนเราอาจจะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นลำดับท้ายๆ คือใครก็มาก่อน คนอื่นก็มีความสำคัญเหนือเรา ทำเรื่องของคนอื่นก่อน แล้วค่อยมาทำเรื่องของตัวเองประมาณนี้ แต่ณต่อจากนี้มันจะมีการแบบทำเพื่อตัวเองมากขึ้น ยึดตัวเองเป็น first priority นะคะ ประมาณนี้เลย อืม ภาพรวมมันจะมีในแง่มุมของการที่คุณจะมั่นใจมากขึ้นด้วยแหละ มันเหมือนกับเราคิดว่าเออมันจะต้องมีตัวช่วยการจะมาซัพพอร์ตพลังใจพลังงานความรู้สึกแบบนี้ ซึ่งถ้าณช่วงเวลานี้แล้วมันว่ามันเป็นอะไรที่เราจะทำเพื่อตัวเองแล้วแหละ อยู่ในจุดที่ทำเพื่อตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เราขอมาดูกันต่อว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกเนาะเพิ่มเติม พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ไพ่ขึ้นแปดดาบนะคะ อัศวินถือถ้วย เก้าไม้เท้า สองไม้เท้า แล้วก็ Judgment นะคะ ภาพรวมพลังงานมันเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเนาะ เป็นเรื่องของ passion แล้วก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ พลังงานของการแบบ support ใจ support ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นแนวโน้มของพลังงานพลังใจนะคะ มันว่ามันมีใน way ของการที่เราจะเหมือนกับเราสร้างกำแพง สร้างเกณฑ์ สร้าง criteria ขึ้นมา เพื่อให้ตัวเองได้มี step ของการแบบไปต่อเนาะ ภาพรวมพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับคุณกำลังประเมินดูทิศทาง ประเมินดูสถานการณ์อยู่ ว่าอะไรมันจะต่อยอดไปในทิศทางไหนได้นะคะ ซึ่งมนคิดว่าถ้าเกณฑ์ในเรื่องราวของการเลือก partner คนรักคู่รักพลังงานในใจอะ มนว่ามีอยู่แล้ว เหมือนมันมีพลังงานตรงนี้ที่แบบจะขึ้นมาอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวคุณเนาะ เรื่องของแรงดึงดูด เรื่องของการฟื้นฟูความรู้สึก แล้วก็ เป็นเรื่องของการใส่ passion การใส่ความพยายามเข้าไปนะคะ แล้วคุณเองรับรู้แล้วว่าตอนนี้เราต้องการชูคู่ชีวิตแบบไหน อ่า ต้องการคนรักแบบไหน ฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นที่คุณจะประเมินดูที่คุณจะคัดคนในการที่แบบจะเข้ามา อ่า ในชีวิตของเราเนาะ เพื่อให้ตรงตาม list ตรงตามเช็คในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ประมาณนี้เลย ภาพรวมของ passion การวางพลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็พลังงานการ support เพราะว่ามันมีเรื่องของการที่บางคนในช่วงเวลานี้คุณมีเสน่ห์ คุณดูมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ดูเป็นคนที่มีการส่อง มีการประเมินกับเรื่องราวต่างๆอยู่นะคะ คุณว่าบางคนช่วงนี้ถ้าคุณจะต้องคิดตัดสินใจนะคะ ค่อนข้างใช้เหตุและผลเป็นหลัก เออ มีเหตุผลในการประเมินในการคิดในการตัดสินใจกับสิ่งต่างๆ เราจะเลือกทางเดินนี้หรือเราจะเลือกเส้นทางนี้เพราะอะไร เหตุผล หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ มนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่ให้ความแฟร์ได้ ให้ความแฟร์ในที่นี้เนาะ คือแบบว่า ให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกับตัวคุณได้ ไม่ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โฮ เราจะต้องไปในทิศทางไหนต่อเนี่ย หรือแบบการให้การรับมันดูไม่เท่าเทียมอะ ถ้าเกิดว่าคุณรับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์มันมันไม่ work ในทิศทางเนี้ย มนว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปต่อนะ แต่ทีเนี้ยคุณมองหาพลังงาน partner ที่เขาแบบเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะที่เกิดขึ้น จะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมค่ะ ขอดูหน่อยว่านะคะ ในตอนนี้ใครที่เขากำลังแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟ มีพลังงานสองดาบ เก้าเหรียญ Queen of Cups หนึ่งเหรียญ แล้วก็มีหกไม้เท้านะคะขึ้นมา ผมว่าเป็นพลังงานของคนที่เขามี passion มีพลังงานความรู้สึกนะ แบบว่าใน step ของการที่ อ่า อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อ หรือว่ามีพลังงานที่เป็น happiness มีพลังงาน ความสุขบางอย่างขึ้นมา พลังงานการ support ใจ support ความรู้สึก หรือว่าโอกาสทางความรักที่แบบจะเกิดขึ้นนะคะ อืม มันว่าคนคนนี้มาพร้อมกับโอกาส มาพร้อมกับข้อเสนอทางความรักที่แบบคุณจะได้รับอะ เออ แล้วก็เขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจดูแบบมีความพยายามกับการใช้ชีวิตของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ อ่า ลักษณะของคนคนนี้มันว่าอยู่ในจุดที่พร้อมสำหรับการอยากจะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความอยู่คนเดียวได้อะ เออ ดูแลตัวเองมาดี treat ตัวเองมาดีนะคะ มีความ independent ในรูปแบบที่แบบเป็นตัวของตัวเองด้วยนะ สำหรับคนนี้ ทีนี้ทิศทางเป็นยังไงอีก มนว่ามันมีเรื่องของ เอ่อ การที่เขาน่าจะอยู่ในช่วงเวลาของการแบบลังเลสับสน มีตัวเลือก มีทางเลือกต่างๆนะคะ ในชีวิตเนาะ คนคนนี้อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่า เออ มันมีพลังงานที่เป็น พลังงานของความแบบ luxu อาจจะแบบใช้ชีวิตแบบติด glam ก็ได้นะ หรือว่าค่อนข้างเป็นคนที่มีพื้นฐานในเรื่องของการเงินการงาน คือดูแลชีวิตส่วนตัวได้แบบโอเคแล้วเหลืออีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่ยังไม่เต็มก็คือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยแหละนะ ซึ่งมองว่าเขาค่อนข้างมีดีแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากๆด้วยสำหรับคนคนนี้นะคะ อืม มันว่าคนคนนี้เขาจะเป็นสายแบบถ้ารักใครชอบใครก็จะแสดงออก แต่ณเวลานี้มันว่ามันมีเหมือนกับความรู้สึกที่เขามีความลังเลใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงรู้สึกว่าชอบนะคะ หรือว่ามีพลังงานความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ เออ ทำไมมาแอบชอบแอบรักคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไร พลังงานเพิ่มเติมนะจ๊ะ คนคนนี้ทำไมเขาถึงมาชอบชาวธาตุไฟคะ The High Priestess นะคะ Page of Cups Nine of Swords แล้วก็มีสี่ไม้เท้า มีพลังงานแปดถ้วยเนาะ เหมือนเดินหันหลังออกจากบางสถานการณ์นะคะ แล้วก็มันมีพลังงานทิศทางที่เป็นการแบบต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงมั่นใจบางอย่างที่เกิดขึ้น เออ โอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็พลังงานที่มันเป็นเป้าหมาย เป็นปลายทางบางอย่าง ที่ขึ้นมาในในช่วงเวลานี้เนาะ โอกาสในการที่แบบจะได้เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันจะก่อเกิดขึ้น ทิศทางพลังงานมนว่าก็อยู่ใน step อยู่ใน way ที่แบบ โอเค ได้เริ่มต้นมี passion คือเขาอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มัน จะใช้คำว่า toxic อะ อืม ไม่ happy ไม่ลงตัว หรือว่ายังไม่ matching อืม มันยังไม่แบบว่าเป็นจุดที่ใช่ เหมือนเขากำลัง searching นะคะ ค้นหาความต้องการของแบบตัวเขาเองอยู่ด้วย แล้วก็เหมือนว่าคนเขา ถ้าบางคนเป็นพลังงานเก่าก็อาจจะเป็นคนที่แบบเดินหันหลังให้จากกันมาก็ได้ อืม หรือแบบตัวเขากำลังแบบออกเดินทางเพื่อ searching ความเป็นตัวตนของตัวเอง ค้นหา อืม อยู่ในสภาวะประมาณนี้นะคะ ที่ที่ขึ้นมานะ อ่ะ ทีเนี้ยต้องบอกว่ามันก็จะเป็น ความรู้สึกว่า เออ เขารู้สึกว่าคุณดูเป็นคนที่มีความน่าค้นหา ดูเป็นคนที่ มีความน่าสนใจในตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นลักษณะของพลังงานกับเป้าหมาย passion ความรู้สึกนะคะ ที่แบบ มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ภาพรวมพลังงานเหมือนกับ อยู่ในเว อยู่ในสถานการณ์ที่ โอเค ประมาณนี้ไหม แบบว่าเหมือนกับเขารู้สึกว่าคุณคือโอกาสในการที่จะเริ่มต้นในเรื่องราวของ ความรักได้ ต่อยอดไปได้ นะคะ ประมาณนี้ คือให้พลังงาน ให้การจัดการกับ แนวทางต่างๆได้ดี หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ดูลุยๆ สู้กับ ปัญหาอุปสรรค ปลายทางต่างๆ คือรู้สึกว่าชอบในความเป็นนักสู้ของคุณนะคะ มนว่าคนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาหรือว่า อุปสรรคที่ได้เจอได้เจอเลย เป็นคนที่มีทิศทางมีพลังงานที่แบบ ลุยอะ เออ ประมาณนี้ แล้วมนว่าเขาก็ ก่อเกิดพลังงานนี้ที่อยากจะเข้ามา ลุยหรือว่าเดินหน้าไปต่อกับ อ่า ความสัมพันธ์ตรงนี้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้สำหรับแบบว่าใครที่เปิดมาได้พลังงานตรงนี้ในคลิปนี้เนาะ คือมนคิดว่าเขาน่าจะชื่นชอบกับการที่คุณดูเป็นคนที่แบบ ถูกใจนั่นแหละ แต่ว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้น คือการเป็นคนที่ มีความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ เออ มองมาที่คุณแล้วมนว่ามันเห็นถึงการแบบ เออ จะลงหลักปักฐาน หรือว่าแนวทางที่แบบ เออ อยากค้นหา อยากเรียนรู้คนคนนี้ที่จะเกิดขึ้น แบบว่าเขาเป็นคนยังไง เขา มีพลังงาน ในการใช้ชีวิตอย่างไรประมาณเนี้ย ภาพรวมที่ขึ้นมานะ อ่ะ ทีนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานมันจะแบบ เป็นสเต็ปไหนยังไงต่อนะ ถ้าพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มนว่ามันก็จะมีแง่มุมที่แบบ ก็ใส่ passion ใส่ความพยายาม ใส่ความมั่นคงไป แล้วก็มนว่าเดี๋ยวเขาก็คง เดินหน้ามาลุยเหมือนกัน อืม เพราะพลังงานดูเขาก็เป็นคน คนที่ลุยคนหนึ่งนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาจะมีการ take action อย่างไรบ้างมาถึงชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ดูซิ คนที่แอบชอบคุณอยู่ passion มนว่าเขาทำตามสัญชาตญาณ ความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการแบบปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เกิดขึ้นเนาะ ว่าอย่างไร เออ มันจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าในสิ่งที่เขาทำอะ มนว่าบางทีมันค่อนข้างเหนือความคาดหมายกว่าที่คุณแบบคิดไว้หรือว่ากว่าที่คุณ list เอาไว้ก่อนหน้านี้เนาะ พลังงานมันจะแบบ โอ้โห ว้าวเหมือนกันนะ หรือแบบมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า ขนาดนี้เลยเหรอ แบบมันก็มีอะไรที่มันค่อนข้างเกินความคาดหมาย อืม ต้องบอกแบบนี้ค่อนข้างมีอะไรที่เกินความคาดหมายกว่าที่คุณแบบคาดเอาไว้นะคะ อ่า พลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมามันว่ามาใน step ของการที่จะใส่ passion ใส่ความพยายามเข้ามา ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกงงขนาดนั้น แค่รู้สึกว่าบางอย่างมันแบบ โอ้โห beyond จากสิ่งที่เราคิดหรือว่าจากสิ่งที่เราตั้งใจนะคะ คือบางเรื่องมันจะแบบ อุ๊ย อย่างนั้นเหรอ บางเรื่องคุณอาจจะรู้สึก เอ้ย เฉยๆ ในสิ่งที่เขาทำให้ แต่ว่าบางเรื่องมันแบบ อุ๊ย มันมีอะไรที่มันทัดใจคุณ แล้วก็ให้พลังงานให้ความรู้สึกที่เป็นแบบ มี passion น่ะ เออ ประมาณนี้แบบที่เกิดขึ้นนะ ภาพรวมพลังงานความรู้สึกนะคะ มันว่าเป็นไปในเวที่แบบมันมีความมั่นคงมั่นใจกับตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้พลังงานให้พลังใจที่แบบอยู่ใน step ของการมีพลังงานที่เป็นตัวตน <laughs> เออ แอบชอบแอบรักคุณนะ แต่เหมือนว่าเขาก็แบบไม่ละทิ้งความแบบเป็นตัวตนของตัวเอง คืออาจจะมีอีโก้ มีความเป็นตัวของตัวเองที่ค่อนข้างสูง ฉะนั้นในแนวทางในการ take action น่ะ บางทีมันก็จะมีในแง่มุมของความรู้สึกที่แบบเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริง แล้วแบบ เออ มันอาจจะมีความ conflict กันได้ มันเหมือน step ของการเรียนรู้ แล้วมันแบบ อุ๊ย มุมมองมันไม่ได้แบบล้อตามกันไปทั้งหมดอะ มันก็ต้องมาปรับจูนกันในประเด็นอะไรเหล่านี้ด้วยนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางแนวทางนะคะ จะเป็นอย่างไรอีก ทิศทางแนวทางพลังงานเนาะ ก็ขอเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อย หนึ่งถ้วย King of Coins สิบไม้เท้า สามดาบ แล้วก็หกถ้วยขึ้นมา รูปแบบพลังงานความรู้สึกนะคะ ที่แบบ จะก่อเกิดขึ้น รูปแบบพลังงานความรู้สึกที่เป็น step ที่แบบจะเกิดขึ้นมา แล้วก็มนว่า เออ ก็คงได้มีแนวทางนั่นแหละ อืม มีแนวทางที่มันแบบ ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าคำ คำแนะนำมันเหมือนเราต้องมาอยู่ในกระบวนการการ healing อะทุกคน เออ การ heal จิต heal ใจ การรักษาใจตัวเองให้แบบมีความพร้อมสับกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันว่าอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้แนวทางพลังงานความรู้สึกที่มันแบบใส่ passion ใส่ความพยายามเข้าไป แรงดึงดูด แล้วก็คือปลดล็อกกับตัวเองด้วย อย่าให้เราแบบ โอ้โห ไปจมปลักกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเราแบบเสียเวลาณปัจจุบัน หรือว่าเสียเวลากับเวลาในอนาคตที่เราจะได้ใช้อ่ะ อืม เวลาขณะนี้มันเป็นสิ่งที่แบบมีค่าสำคัญนะคะ มนว่าคุณมองหาโอกาสที่ใช่ได้เลย แต่ก็ต้องบอกนะ บางคนอาจจะมีพลังงานที่แบบเป็นพลังงานเดิมๆ พลังงานเก่าๆอ่ะ เออ ถ้าไม่ใช่มนว่าอยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เรา เราลองเอาใจใส่ดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วย หรือให้พลังงานให้ passion หรือว่าใส่ความพยายามกันอย่างแบบเพียงพอเนาะ ประมาณนี้ คือใส่ใจแล้วก็ไม่ได้แบบปล่อยมือกันง่ายๆ มันเหมือนกับถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันโฟลว์ไปอ่ะ มันคือการที่จะต้องใส่ความพยายามนะคะ แล้วก็อยากให้คุณแบบมีความจริงใจ อืม ให้กันประมาณนี้ ถ้าบางทีเรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ได้ให้ความจริงใจกับใครอ่ะ มันยากนะคะ ที่แบบอีกคนนึงเขาก็จะทุ่มเทหรือว่าให้ความจริงใจมากับเราเนาะ คือเราจะคาดหวังในการรับแต่อย่างเดียวก็ไม่ได้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลัคนาแล้วก็ราศีกันนะคะ ว่าจะมีลัคนาหรือมีราศีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยสิงห์ ตุล กัน และพิจิกนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ